ยาโฮ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่quizวันละข้อ ข้อ 37 กันค่ะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า Seeking new sources of income, many regional orchards dot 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 catering to tourists in the last few years. เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะคำว่า income นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่ารายได้เนาะ regional ค่ะ ตัวนี้เป็น adjective ก็คือเกี่ยวกับภูมิภาคนะคะ แล้วก็ orchards นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าสวนผลไม้ รวมกันก็เลยกลายเป็นสวนผลไม้ส่วนภูมิภาคนั่นเองค่ะ และ catering นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าบริการจัดเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยก็จะหมายความว่าสวนผลไม้ส่วนภูมิภาคหลายๆแห่งเนี่ยจุดจุดจุดบริการจัดเลี้ยงให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เพื่อเป็นการหาแหล่งที่มาใหม่ๆของรายได้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดใน in the last few years นะคะ หรือว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้นั่นเองเนาะ ซึ่ง in the last few years เนี่ยก็เป็นการบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดในอดีตแล้วดำเนินมาถึงปัจจุบันนะคะ มีความเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบันเนี่ย เราต้องใช้ present perfect เลยนะคะ ซึ่งก็คือ has have บวก verb 3 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็นการวัดในเรื่องของ tense แล้วก็ form นั่นเองนะคะ ให้ใช้ให้ถูกเนาะ tense ให้ถูกแล้วก็รูปแบบ form ให้ถูกนะคะ Will begin ค่ะ เป็น future simple นะคะ พูดถึงอนาคตเนาะ ก็ยังไม่ใช่นะคะ แล้วก็ will have begun นะคะ future perfect sim นะคะ ก็เหตุการณ์ที่จะไปจบครบสมบูรณ์ในอนาคตเนาะ ก็ยังไม่ใช่นะคะ นี้เนี่ยเราก็จะตอบเป็นข้อ B นะคะ have begun นั่นเองนะคะ ก็เป็น present perfect simple นั่นเองค่ะ ส่วนข้อ D dog นะคะ to begin อันนี้เป็น to infinitive เนาะ ก็ไม่สามารถที่จะเป็น main verb ได้นะคะ verb หลักของประโยคไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบเป็นข้อ B ค่ะ ก็จะเห็นว่าประโยคนี้นะคะ โครงสร้างของเราก็คือ many regional orchards เป็นประธานใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องการ main verb เนาะ verb หลักนะคะ มาเติมใน blank ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการพูดถึงเหตุการณ์ใน in the last few years ในช่วงไม่กี่ปีมานี้เนาะ อดีต แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบัน เราก็ตอบเป็น have begun นะคะ present perfect ได้เลยค่ะ
จะแวะมาบอกว่าดูจบแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ